ขุมทรัพย์ รุ้ง รุ้งลาวัลย์ ลบภาพคนใช้ขับเครื่องบินส่วนตัว นักแสดงสาว รุ้ง ลาวัลย์ ผู้รับบทสาวใช้ ใครจะรู้ จริงๆรวยไม่ธรรมดา เชื่อว่าหลายท่านคงจะรู้จักและยังจำหน้ากันได้ สำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดี รุ้ง รุ้งลาวัลย์ โทนะหงษา เจ้าของตำนานหนูหิ่นอินเตอร์ ที่ใครเห็นเป็นต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนเป๊ะมาก จนนึกว่าหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนกันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเรามักจะเห็นเธอเล่นละครรับบทเป็นคนใช้ในบ้านคุณหญิงคุณนาย แต่ในชีวิตจริงของเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นคุณนายเลยแหละ สำหรับการลงทุน รุ้งเล่าว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่กลัวการลงทุนมาก ส่วนใหญ่จะเก็บเป็นเงินสดมากกว่า แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีนำเงินไปลงทุนเช่าที่ แล้วปล่อยให้คนอื่นเช่าอีกทอดหนึ่ง ถ้าถามว่าเสี่ยงหรือไม่บอกได้เลยว่าเสี่ยง แต่เราต้องดูทำเลดีๆก่อน ซึ่งตอนนี้ที่ทำอยู่ก็ถือว่าโอเค และที่ตัดสินใจเลือกลงทุนสิ่งนี้ เพราะคนที่มาชวนคือคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้อยู่แล้ว และเขาก็บอกเราว่าทำอย่างนี้แล้วความเสี่ยงน้อย อย่างเวลามีคนไปทำร้านอาหารแล้วมาชวนรุ้งจะบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้ชอบกิน เพราะรุ้งมองว่าถ้าเราไม่ถนัดด้านไหน เราก็ไม่กล้าทำอย่างบางคนจะเปิดร้านเสื้อผ้า ก็มาชวนเราก็จะบอกว่าฉันไม่ใช่คนชอบแต่งตัวนะ เธอประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน ไม่เคยเกี่ยงว่าจะต้องรับบทบาทอะไร ถึงจะสามารถแสดงได้ แต่เธอนั้นทำได้ทุกบทบาท ชีวิตที่แท้จริงของเธอเป็นผู้หญิงที่เรียบง่าย มีคฤหาสน์หลังใหญ่โต และในช่วงที่ว่างก็มักจะบินไปเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง ดูเหมือนว่าจะมีเครื่องบินเล็กให้ขับเล่นด้วยนะ เรื่องความรัก รุ้งเป็นคนไม่ปิดกั้นเลย เป็นคนที่เวลาเราคุยกับใครแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราจะไม่ได้คิดว่าต้องชอบผู้ชายเท่านั้น ผู้หญิงบางคนเข้าใจกันดีมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำ แล้วรุ้งคบกับผู้หญิงได้นานกว่าผู้ชาย